กราบขอขมาต่อองค์พ่อแม่ครูอาจารย์หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ที่วัดป่าชลิตานุสรณ์ครับ สถานที่แห่งนี้ก็เป็นสถานที่สัปปายะสมควรต่อการปฏิบัติธรรมของผู้ที่มีความตั้งใจ มีความสนใจนะครับ โดยการนำของท่านเจ้าอาวาสท่านพระอาจารย์เปรานะครับ ที่วัดป่าชลิตานุสรณ์นะครับ อยู่ที่หุบชะนีนะครับ เอ่อ อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ และสถานที่ตอนนี้ที่เราเห็นอยู่นี่ก็เป็นกุฏิขององค์หลวงปู่มั่นนะครับ เอ่อ มีความสงบสัปปายะนะครับ สามารถที่จะมาสวดมนต์นั่งสมาธิมาเดินจงกรมได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ พาไปดูนะครับ นอกจากจะมีกุฏิขององค์หลวงปู่มั่นแล้วนะครับ ด้านข้างนะครับก็จะมีวิหารนะครับ ซึ่งในวิหารนี้เนี่ยจะประดิษฐานหลวงพ่อ เอ่อ หลวงพ่อโสธรนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็จะมี เอ่อ รูปหล่อของหลวงปู่ใหญ่โลกเทพอุดรที่สำคัญและก็ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับ แล้วก็ยังมีนะครับ เอ่อ รูปหล่อของสมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสีด้วยนะครับ วิหารนี้ก็มีชื่อว่าวิหารโคสโกนั่นเองนะครับ ตรงกลางคือพระพุทธรูปนะครับ มีพระพุทธมหาจักรพระพุทธชินราชนะครับ ด้านซ้าย นะครับ ด้านซ้ายนะครับก็คือ หลวงปู่ใหญ่โลกเทพอุดรนะครับ องค์ยืนนะฮะสีดำๆนะครับ ตรงนี้มีความศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับ แล้วก็พ่อแม่ครูอาจารย์สายวัดป่า นะครับ พระธุดงค์ทั้งหลายจะให้ความเคารพอย่างที่สุดกับหลวงปู่ใหญ่โลกเทพอุดรนะครับ เพราะว่าเชื่อว่าบารมีของท่าน บารมีธรรมของท่านจะช่วยดูแลนะครับ ผู้ที่ตั้งใจปฏิบัติจนถึงในขั้นสุดท้าย คือเข้าสู่ขั้นพระนิพพานนั่นเองนะครับ และนอกจากนี้เราจะเห็นว่าด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีองค์พระแก้วมรกต นะฮะ ซึ่งองค์หลวงปู่มั่นภูริทัตโตให้ความเคารพอย่างมากนะครับ กับพระแก้วมรกตนะครับ ด้านขวาก็จะเป็นสมเด็จพระจันทร์โตพรหมรังสี นะครับ และขวาสุดแน่นอนครับ หลวงปู่พระอุปคุตนะครับ อยู่ด้านขวาด้วย นะครับ ก็เป็นสถานที่ที่เชิญชวนนะครับท่านที่อยู่ที่วัดป่าชลิตานุสรณ์นะครับ สามารถที่จะมากราบไหว้สักการะได้นะครับ ในวิหารโคสโก สร้างไว้ในปีคศ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะฮะก็คือเจ็ดสิบปีมาแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวต่อจากนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่าน มานะครับมาดู บันไดพญานาคครับเดี๋ยวเราเรามาดูบันไดพญานาคนะครับซึ่งท่านพระอาจารย์เปราท่านก็เพิ่งสร้างเสร็จได้ไม่นานนี้เองนะครับแต่เดิมบันไดนี้ก็ไม่ได้ มีความสะดวกสบายแบบนี้นะครับก็ยังเป็นบันได ธรรมดาธรรมดานะครับแล้วก็เดี๋ยวเราต้องมากราบนะครับพ่อปู่ศรีสุทโธ และแม่ย่าศรีปทุมมานะครับเพราะว่าที่นี่ก็เชื่อว่านะครับมีพญานาคนะครับ เป็นผู้ที่ดูแลด้วยนะครับแล้วก็แน่นอนครับผู้ที่ได้ร่วมสร้างนะครับก็มาดูกันนิดนึงนะครับเราก็โชคดีนะครับที่ได้เป็นหนึ่งในผู้ร่วมสร้างบันไดพญานาคนะฮะตั้งแต่ปีนะเสร็จปีพศสองพันห้าร้อย หกสิบสองนั่นเองนะครับตอนนี้ก็เพิ่งฉลองบันไดนี้ได้ไม่นานนะครับแต่ด้วยความเชื่อว่าพ่อแม่ครูอาจารย์หลายองค์หลายรูปเลยครับเวลาที่ท่านปฏิบัติธรรมอยู่ที่นี่ครับก็จะได้เห็นนะครับเห็นพญานาคเนี่ยมาดูแลรักษาบริเวณที่แห่งนี้ครับและที่สำคัญเนี่ยก็ยังมีพระบรมสารีริกธาตุนะเสด็จมาด้วยอยู่ข้างบนนะครับเดี๋ยวปีต่อไปเนี่ยจะเชิญทุกท่านขึ้นไปข้างบนแต่ว่านี่คือขั้นที่หนึ่งก่อนนะครับบันไดพญาพญานาคตรงนี้เดินขึ้นไปสักประมาณสามสิบกว่าขั้นครับตรงนี้ก็จะมีความสวยงามนะครับด้านบนนี้ก็จะเป็นเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะฮะแล้วรอบๆเจดีย์ก็จะมีพญานาคเล็กๆนะฮะที่เชื่อว่าเวลาที่มีการสร้างเจดีย์พระบรมสารีริกธาตุนะครับบรรดาพญานาคก็มาช่วยกันสร้างด้วยครับอลองดูความสวยงามนี่คือบรรยากาศส่วนหนึ่งนะครับของวัดป่าชลิตานุสรณ์ครับสถานที่ปฏิบัตินะเพื่อทำให้เราถึงที่สุดแห่งทุกข์ได้ครับ